คริส ดีลิเวอรี
สนับสนุน Speak Out ช่วงที่หนึ่ง Suzuki Swift อาร์ เอ็กซ์ ชีวิตสนุกได้อีก เอ ไอ เอส ผงซักฟอกเปาซิลเวอร์นาโน น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh Magic Music at Monterey เขานกยูงจังหวัดพิจิตร
ไม่ไม่ไม่ โอ้ยฝันไปนี่เอง นึกว่าอะไร I was having a nightmare nightmare ฝันร้ายโอ้ยแบบฝันร้ายโอ้แหม อากาศมันดีจริงๆเลยโอ้ย What a beautiful day แม่มันช่างเป็นวันที่สวยงามอะไรอย่างนี้นะเนี่ยแหมแต่โอ้โห แต่ปวดหลังจริงๆเว้ยเสียดายนะเตียงไม่ค่อยนุ่มเลย Our plane crashed last night. ตายแล้วนี่มันคุณตุย แอร์โฮสเตสบนเครื่องบินเราเลยโอ้โหตายแล้วเนี่ย นอนเน่าอยู่คุณตุย คุณตุยอย่าเพิ่งตายนะครับ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ฮะ
เฮ้ย ว้าย กัปตันคะ
ฮะ
ดิฉันยังไม่ตายค่ะ
ฮะ
นี่ไม่ได้เน่าแค่เนื้อยุ่ยเฉยๆ ไม่ตายสลบไป
you อ๋อ you fainted ใช่ไหมครับ
โอเคเลยค่ะ นวดเฟ้นให้เลยค่ะ นวดเฟ้นให้เลยนะคะเอาเปิดกระบังลมให้หน่อยเปิดประตูลมหน่อย
อ๋อดีเลยนะครับผมแหม ต้องการอยู่พอดีเลยจะจะจะบ้าแล้วจ้านี่เราอยู่ในป่าขนาดนี้จะมันยังจะมีอารมณ์ให้นวดอีกครับ
ก็ให้นวดเฟ้นไง
ผม ไม่ใช่ครับ you fainted ก็เหมือนกับ you passed out ก็แปลว่าคุณเป็นลมคุณสลบไป
หมดสติ
คุณยังไม่ได้ pass away ยังไม่ตายใช่ไหมครับนี่คือคุณจริงๆดูสิครับ
ยังยังยังค่ะ อะไรคะ โอ้
ครับ คนคนนอนตายกันเต็มเลยครับ
อาจจะบาดเจ็บด้วยอ่ะ
ผมว่านะครับอย่างนี้เราต้อง we have to call the rescue crew
ครูเหรอคะไม่รู้ว่าคนไหนเขาเป็นครูบ้างเรามีผู้โดยสารที่เป็นครูด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับไม่แน่ใจว่าครูลิลลี่หรือว่าครูคริสขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วจะบ้าแล้วครับครู rescue crew นี้แปลว่าหน่วยกู้ภัยอะครับผมเพราะเราลำพังคงจะช่วยเขาไม่ได้แล้วครับแบบเนี้ย
อ๋อ คุณคะคุณ
โอ้โหอันนี้แถวบ้านเรียกว่าแก๊สเยอะมากเลยนะเนี่ย
คุณ
ฮะ
โอ๊ยคุณแล้วค่ะ
อ๋อ
เอาไปดูคนอื่นเถอะค่ะ
ฮะคุณครับศพคนนี้จมูกบานเลยครับเราสงสัยระเบิดฮะ
ฮะฮะ ฮะฮะ ฮะฮะผมผมผมเป็นไรผมเป็นไรไป
ฮะ
ฮะคุณนายคุณนายไปไหนคุณนายให้ไปไหน
ฮะคุณนายอะไรแล้ว
เอานู่นหรือเปล่าคะ
คุณนาย คุณนาย คุณนายใจเย็นๆคุณนายคุณนาย
นี่
โอ้คุณนาย
ปล่อยไม่ได้เลยค่ะปล่อยไม่ได้เลย
นี่ไม่ยัง อย่าเพิ่งถามว่าอยู่ที่ไหนนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่ไหนคะ ฮะ
ไม่เห็นนะครับเรือบินของเราตกอยู่ตรงนั้นนะครับ
โอ้ยนั่นเครื่องบิน
เออคือตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่า we are in the middle of nowhere
เอาแหวก็ถามอยู่ว่าอยู่ที่ไหนแหวละแหว
โอ้ย in the middle of nowhere
แหวก็มันคือที่ไหนก็ถามอยู่
โอ้ยคุณครับ in the middle of nowhere มันก็แปลว่า เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วครับ
ฮะ
อยู่ที่ไหนไม่รู้
ที่ไหนก็ไม่รู้เออเออเออ
ตายแล้วตายแล้วพ่อเอ้ยแม่เอ้ยฉัน
ยังไม่ตายครับคุณนายยังไม่ตาย
นี่ฉันเจ้าเหมาลำ charter flight ใช่ไหม
อ่า
เช่าให้พวกแกเนี่ยพาฉันไปส่งให้ถึงที่หมาย ไม่ใช่หมายความว่าให้พวกท่านพาชาติมาเทกระจาดพร้อมกับพวกท่านบันนี้ฉันน่ะต้องรีบกลับไปเพื่อที่จะไปซ้อมละครเวทีสุนทราภรณ์ The Musical น่ะ
โอ้
โอ้เขาจะแสดงแล้ว
นี่เล่นละครเวทีนี่แหละครับคุณนาย
ก็ใช่แล้วใช่ฉันน่ะเป็นคนสำคัญของเรื่อง
โอ
โอ้
้
ฉันน่ะร้องเพลงด้วยนะตาอินกะตานา หาปลาเอามากินกันได้ปลาทุกวัน Say hello fish every day
เอ๊ะ
มีทักทายปลาด้วย
อ๋อทักทายปลาด้วย
ไม่เอาอ่ะถ้าอย่างเงี้ยฉันจะกลับไปซ้อมละครทันไหม
โอ้ตายแล้ว
ผมไม่สนใจคุณหรอกเรื่องของคุณคุณนายอังกาบ
โอ้คุณนายอากาศ
คือมีตบแบบนี้แล้วผมจะกลับไปดูแลธุรกิจพันรั้วผมยังไงเนี่ย
พันล้าน
พันล้าน
พันรั้วเนี่ยถูกแล้วผมทำธุรกิจขายตำลึงกับบวบอยู่
มันพันตามรั้ว
อ๋อ
ใส่กระป๋องขายเหรอลูกอ่ะ
ส่งยอดส่งยอด
นึกว่าเป็นนึกว่าเป็น billionaire businessman billionaire คือเศรษฐีพันล้าน
เอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนคะขอให้ don't panic อย่าตื่นตระหนกอะค่ะ
ใช่
กับตันค่ะเครื่องบินก็จะกระจายอย่างนี้แล้วเราจะเอาไปต่อ
เฮ้ย
เอาไปต่อเฮ้ย
เฮ้ย นี่
คุณเนี่ยตื่นตระหนกที่สุดแล้วเท่าที่เคยมีมา
ใช่
สิ
สถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับผมนะครับผมเนี่ยเป็นกัปตันของเครื่องบินเนี่ยนะ
เอายังไงดีกัปตัน เอายัง
มี
ครับ
ไงดี
สติ
ผมยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงครับ
เอาโอ้ยจะพึ่งได้ไหมเนี่ยคุณนาย
ล้อเล่นครับล้อเล่นครับในสถานการณ์แบบนี้นะครับ
โอ้ยได้อะ
the first thing we have to do is we have to send an เอส โอ เอส ครับผม
เอสเอ็มเอส
เอสเอ็ม เอส
อ๋อ เอส เอ็ม เอส เนี่ยนะครับแต่ฮะ เอส เอ็ม เอส เนี่ยมัน short message service
อ้าว
อ๋อครับ
แต่ที่ผมหมายถึงนะครับ เอส โอ เอส เนี่ยนะครับมันคือรหัสมอส
อ๋อโทษ
มอส
เออ
ที่แท้ก็หมดปฏิภาณเมียวเมียวเมียวเหงาอ่ะเมียวเมียว
เมียเมีย อย่าให้เจ้าคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
ตัว
เออ
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
เออ
เมียวเมียวเหงา
โอ
เมียว้เมียว
ย
ทำไม
นึกว่าสมเสร็จเดินผ่านมา
โดนกินมดเลอ
ใช่
อ๋อพี่มอสเขาออกรหัส
นี่
ใช่พี่มอสโท
อ่า มันไม่ใช่มอสอย่างนั้นครับภาษาอังกฤษเรียกว่า Morse Morse ไม่ใช่ moss ครับถ้า moss M O S S อาจจะเป็นพวกไอ้เขียวๆติดตามหิน moss
อ๋อมอส
แต่ผมหมายถึง Morse Morse code นะฮะ M O R S E Morse code หรือรหัส
รหัสมอส
Morse ขอความช่วยเหลือคุณตุ๋ยครับถ้าเราจะส่ง
อ๋อค่ะ
เอส โอ เอส เนี่ยนะครับคุณตุ๋ยต้องไปหานกพิราบให้ผมตัวหนึ่งครับ
โอ้ย
We need a radio ล้อเล่นครับ radio เร็วๆครับ radio
เรดิโอโอเคเดี๋ยวหาให้ค่ะเรดิโอ
เรดิโอ
เร็วเร็วเร็วเอามาเลยเร็ว
เรดิโอ เรดิโอ
แม่อยากจะฟัง Club Friday ใจจะขาดอยากฟังพี่ชอดจัดรายการ
ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ดีมากเลยครับคุณตุ๋ยครับทุกคนพร้อมนะครับผมเปิดเพลงครับ
ค่ะ ค่ะ
เอาเปิดเลย
เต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 เดวเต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 เดวเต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 
เด็ดเด็ดเด็ด เด็ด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 
นี่เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอเคลียร์นะฮะกับแอร์กี่เครื่องบินผมนิดหนึ่งนะฮะคุณครับจะบ้าแล้วครับเรดิโอเนี่ยไม่ได้แปลว่าเรดิโอมาเปิดฟังเพลง
แอร์กี่ อันนี้วิทยุไงคะเรดิโอวิทยุ
ผมหมายถึงวิทยุติดตามตัวหรือพวกวิทยุแบบส่งแบบแบบ วสองวสองเรียกวสี่
วอ
เออ
โอเค
วออยากได้วอต้องไปหาข้างคก
ทำไมฮะ
ข้างคกขึ้นวอ
อ๋ออยู่บนวออยู่บนวอโอ้ยคนละ
อ่า
วอ
อย่าง
นะ
แบบนี้ค่ะ
นี่ Mayday Mayday
วันแรงงานวันแรงงาน
ดี
Mayday Mayday
วันแรงงานวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เฮ้ นี่คุณจะบ้าแล้วครับ Mayday นี่นะครับมันก็ไม่ได้แปลวันแรงงานอย่างเดียว
ก็เมเด
อ้าว
อ้าว
โอ้
เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่ส่งไม่
ไม่ Mayday Mayday
วันพิชนาธวันพิชนาธ
เฮ้
เมอะไรเมอะไร
เมพิชนาธ
เม
นี่คุณ
อะไร
Mayday นี่นะครับผม Mayday เนี่ยมันก็แปลว่าวันแรงงานก็ได้
เรียกอยู่นั้นน่ะ เออ
มันก็แปลว่าวันแรงงานก็ได้ครับแต่ที่จริงเนี่ย
เออ
Mayday นอกจากจะแปลวันแรงงานนะครับ
แปลว่าอะไรคะ
เออ
Mayday ยังแปลว่าฉุกเฉินฉุกเฉินช่วยด้วยช่วยด้วย
อ๋อฉุกเฉิน
อ๋อเราไม่เหนือ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อไม่เนอร์เขาเนอร์นะครับผม
ค่ะ
Mayday Mayday
ใครใครหลับอยู่ในนั้นนะ
โอ้
เป็นไงคะ
โอ้กลนด้วย
นี่ กัปตัน there is no เอาปากกาออกสินะมองไม่เห็น
เขาชี้ให้เราอ่านตาม
อย่าบอก
อ่า
ได้ง่ายขึ้น
เหรอ
อย่าบอกว่ามีคนชี้
แล้วเหรอ
เออเอาเราเราต้องไม่บอก
ใช่
หรอก
There is no reception
ค่ะ
อ๋
นั่นกัปตันเออ
โอ้ยนี่
อ
เออ
คุณนายสถานการณ์แบบนี้จะมี reception อีกแล้วฮะไม่มีหรอก
Reception น่ะมันไม่ได้หมายถึงพนักงานต้อนรับเสมอไป
อ่า
มันอาจจะหมายความว่า เป็นการส่งสันดานก็ได้
สัญญา We have to light นะครับผม a bonfire.
ฮะ บังไฟ
We have to light a bonfire ใช่
บังไฟผมถนัดเพราะว่าบ้านผมเนี่ยทำบังไฟแข่งกันทุกปีบ้านผมอยู่ยัดซายัดโซ่ทอน
นี่
เออ
ยโสธรก็พูดเหนือขนาดนี้ใช่เหรอฮะ
เออ
จะบ้าแล้วนี่มันสุพรรณ
นี่คุณครับ we have to light a bonfire. Bonfire นะครับก็คือแปลว่า
ค่ะ
บังไฟ
กองกองไฟครับ
เอากองไฟ
เขา
เป็นกองไฟเราจะส่งสัญญาณควันขึ้นไปนะครับ
ไฟ
ค่ะ
เผื่อมีพวกเครื่องบินนะฮะหรือใครที่เขากำลังตามหาเราเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนไง
โอ้ เออดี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 
เออ หรือว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวก่อนนะฮะถ้าเราไม่มีเวลาที่จะมาจุดไอ้ bonfire เนี่ยนะครับ
อ๋อ
we could use a flare นี่เลยครับผมนี่ก็คือ flare นะครับผมทุกคนดูนะฮะ
เออ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ปู
โอ้ Everybody Happy New Year
ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่มากๆครับคุณนาย
อธิษฐานอธิษฐาน ขอให้ผ่านพ้นไปขอ
เออขอบใจ
ใช่
ให้พ้นทุกข์พ้นโศก
มากนะ
นายให้โบนัสเลยค่ะ
ระวังปีใหม่
Happy
ใช่ครับโอเคไอ้ที่ผมยิงขึ้นไปเนี่ยมันไม่ใช่
เออ
firework ที่มันแปลว่าพลุเฉลิมฉลอง
อ้าว
อ้าว
แต่มันคือ flare ก็คือพลุขอความช่วยเหลือ
มีใครบาดเจ็บตรงไหนบ้าง
ใช่ Is anybody injured? Is anybody injured?
โอ้ ยโอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
โอ
มงมงใช่ม้งมงใช่มงได้
จริงนะจริงเลยจริงเลยจริง
ไม่ได้ว่าเออไม่แหกกองยาวพอพูดว่าเจ็บแล้วนึกขึ้นได้ว่าเจ็บแขนมาก
เอา
อ๋อ you're you're injured injured นี่นะครับผมเจ็บตรงนี้ไหมครับ
เลย ใช่ โอ้
หมายความว่าไงคะกัปตันอย่างนี้
Your arm is fractured.
จะบ้าไปแล้วเหรอ นี่ถ้ากัปตันเป็นผัวฉันฉันตบฟั่มไปแล้วนะเนี่ย แขนเจ็บขนาดนี้กัปตันยังจะมีอารมณ์มาถ่ายรูปอีกเหรออย่านึกว่าฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะ picture picture เนี่ย
อ๋อ ใช่ครับ เราจะได้ take a picture up ใส่ Instagram เนี่ยนะครับผม แต่คุณนายครับ
อะ
fracture เนี่ยนะครับ มันแปลว่ากระดูกแขนของเขาเนี่ยนะครับ อาจจะร้าวหรืออาจจะแตกได้ครับ
อู้ตายแล้ว
We need a first aid kit first aid kit เร็ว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 
โอ้ โอเค
ไม่ต้องคิดแล้วไม่ต้องคิดอะไรมากมายก็บอกว่าแขนหักยังจะมานั่งคิดอะไรให้เสียเวลาช่วยผมหน่อย
โอ
คุณคะ
้ ย คิดกันก่อนสิครับไอ้มา นี่
อ้าว
นี่ตกลงตกลง
first อะไรครับ
คนสุพรรณเรียกไอ้มา
เราเล่นเรื่องบุญชูกันอยู่ใช่ไหม
โก้จ๋าป่าเนอะโก้
first aid kit มันคือ
ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เออ ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ทุกคนจะออกจากป่ากันได้หรือไม่ติดตามช่วงหน้าครับ
Chris Delivery.